มาข้ามไปอย่างอื่นดีกว่าดูไม่เอเจนต์ดีกว่า มึงพูดไม่เอเจนต์กูมาเลยนะเพื่อน เวิ่ง ปีล่ามสองวะน่ะมีดีว่าปีเพลงต่ออัน เป็นอมองแอดกูตายเนี่ยว่ามึงเป็นตัวอมองแอดของจริงไง เพื่อนจะก็บอกเลยว่าเพลงนี่โคตรโหดอะเพลงสองนี่เจนอะ ใช่มันมียิงปืนด้วย ก็บอกแล้วไม่เจนปืนสองนะ เดี๋ยวต้องข้างหลังไหมนี่ คุณผู้ชมครับคุณน่าจะเห็นปืนลูกซองมันนะอยู่ข้างหลังอยู่ คุณผู้ชมเห็นไหม ถ้าเห็นผมให้ดูไหม เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชม เห็นใช่ไหม โอ้อ้าว